สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้มาพบกับผมเดี่ยวอีกแล้วนะครับ
นะครับ
กับการินบ้านสวยกับโอเว่นนี่
ครับ ครับผม
วันนี้เราอยู่ที่ไหนเว่น
เอ่อบ้านหนองนาคำครับ ตำบลหนองนาคำตำบลกุดธาตุ จังหวัดขอนแก่นครับ
อ่าอยู่ขอนแก่นแต่มันติดศรีบุญเรืองนะ
ใช่ขอนแก่น ป้ายขอนแก่นเลย
เนาะมันติดศรีบุญเรืองมาทางหนองหนองอะไรนะหนองบัวลำพู
ใช่ครับ หนองหนองบัวลำพู
ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เนาะวันนี้พามาชมบ้านแม่เขียว
แม่เขียว
กับพี่นุ่ม
แม่เขียวพี่นุ่ม ครับ
สวยงามอีหลีบ้านหลังนี่หลังเล็กน่ารักนี่
ใช่ครับ
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำเว้น
สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อไปที่เบอร์
ใช่
ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์ นะครับหรือว่าถ้าเข้าไปในเพจการินบ้านสวยก็ได้
ครับ
มีทั้งเพจ
ได้เหมือนกัน
ดูใน YouTube ก็ได้ดูใน TikTok ก็ได้เนาะ
ครับ หรือเข้ามาหาที่ออฟฟิศก็ได้
ได้ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่โปรโมชั่นสายฝนของเรา
อ่า ครับ อ่า
เข้าไปชมทักเข้าไปสอบถามมาได้
ครับ
ของแถมมากมาย
ใช่
เป็นแสนโคตรคุ้มเลย
อ่า
เนาะ
ครับ
ทำแบบทำแปลนกันได้ เอา เดี๋ยวเราพาไปชม
ครับ
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำด้วยเว้น
สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำครับ
สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำราคาก่อสร้างอยู่ที่
ถูกต้อง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาทครับ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาท
ใช่
โคตรงามเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมพาเขาไปชมข้างในสวยมากนะ
ครับ
แม่เลือกเอง
เลือกเอง
อยากให้เขามาชมหลังนี้ใครที่อยู่บริเวณนี้เนาะ
อ่า เข้ามาทักเข้ามา
เออเข้ามาชม
ครับ
ว่าเป็นยังไงสวยไหม
ใช่
วัสดุเป็นยังไงเนาะเอา
ครับ
หน้าบ้านกว้างเท่าไหร่เว้น
ครับกว้าง เก้าจุดห้า ลึก สิบเอ็ดจุดห้า เมตรครับ
อ่า
อ่า
พื้นยกสูง
ยกสูง เจ็ดสิบห้า
อ่าตัวนี้ยกสูงเจ็ดสิบห้าเซน
บันไดสามขั้นหลังนี้
อ่าบันไดสามขั้นมีราวให้ด้านข้าง
ครับ มีราวกันตกใช่
เพราะว่าแม่แกไม่ค่อยสบาย
เอ่อกล้ามเนื้ออ่อนแรง
เออแม่แม่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็เลย
ครับ
มีแม่เปลี่ยนขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็หลังคา เป็น
เอส ซี จี
เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ตัวตัวเริ่มต้นของเราเป็นเอส
ยอดฮิต ใช่
ซี จี สีเทาปีกนางนวลเนาะ
ครับ
หน้าบ้านเรายังตกแต่งเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ตกแต่งให้จัดเต็ม
ใช่
อ่าแล้วตกแต่งรอบบ้านด้วยทั้งกระเบื้อง
ถูกต้องครับ แล้วก็บัวตัดเล่นลาย
บัว เนาะ
ครับ
อลูมิเนียมเป็น
อลูมิเนียมสีดำ
สี อ่าเป็นสีดำ
ครับกระจกเขียวใส
อ่ากระจกเขียวใสเลือกได้
ครับผม
สองสีใช่ไหมเว้น
ใช่ใช่ครับ
เนาะ ไอตัวกระเบื้องตัวนี้ตัวเสาโชว์ตัวตกแต่งเราเลือกได้
เลือกได้หมดเลย
จะเป็นหินกาบเป็นกระเบื้องก็ได้ไอตัวนี้ยอดนิยม
ใช่ครับ ใช่
signature เลย
ใช่ครับ
มองเข้ามาปุ๊บดูเลยบ้านการินได้นี่
แน่นอน
สันนิษฐานไปเลยเนาะ
ครับ
ตรง
กันเปื้อนตัวนี้ก็มี
ฐาน อ่ากันเปื้อนมันเป็นสี อ่าสีสีดำ
ก็ สีเดียวกันกับตัวนี้เลย
เนาะเป็นกระเบื้องตัวนี้
ครับ
ผนังแม่แกเป็นสีอะไรเว้น
สีเทาควันบุหรี่จะออกเข้มๆหน่อย
อ่าแล้วก็ตัด
ตัดเทาเข้ม
เพิ่มขึ้นมาอีกสองเบอร์เนาะ
ใช่ครับ
โทนเดียวกัน
ใช่ครับ
มา กระเบื้องบันไดแกก็สวยนะกระเบื้องบันไดก็เลือกได้โคมไฟเป็นสไตล์
ใช่ครับ
modern นะ
ถูกต้องครับ
อ่าเลือกสีได้
สวยงาม
เป็นสีสีเหลืองหรือสีขาวก็ได้เนาะเขาเอิ้น
ถูกต้องครับ
warm white เนาะสีแบบนี้เนาะ
warm light หรือ
อ่า
cool cool light ได้
อ่าด้านหน้าเป็นระเบียง
อ่า ระเบียงแล้วก็มีราวกันตก
มีระเบียงอีก
ครับ
ภายในอย่างสวยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพาเขาไปชมภายในก็สวยระเบียงแม่ก็สวย
ครับ
เนาะงามอันนี้แก
เอาไว้จะเอาไว้ปลูกต้นไม้
อืมปลูกปลูกหญ้า
ใช่ครับ
อ่าปลูกต้นไม้ปลูกสวนของแกเนี่ยแหละเนาะตรงนี้เนาะ
ถูกต้อง ครับ ทำเป็น
ด้านข้างเราก็ ตกแต่งให้รอบบ้านเลย
ใช่ ใช่ครับมีกระเบื้องตกแต่งรอบบ้าน
ด้านหน้าด้านหลัง
ครับแล้วก็พื้นเทออกมาเอาไว้จอดรถ
ด้านข้าง อันนี้ปกติเราแถมให้หนึ่งเมตร
หนึ่งเมตรครับ
อ่าตอนนี้เรามีปั๊มน้ำแทงแทงน้ำให้ไหม
อันนี้ มีให้ครับ
โอเว่นจัดให้
ปั๊มน้ำแท้งน้ำอ่ามีให้
เออ ปั๊มน้ำแทงน้ำจัดให้เต็มเต็มหนึ่งชุด
ครับ ระบบกำจัดปลวกพื้นรอบบ้าน
กำจัดปลวก หลังนี้เราติดให้ฟรีเลย
อ่า ใช่ครับ
เราติดให้เลยไม่ได้มาคิดเงินลูกค้าเพิ่ม
ถูกต้อง ไม่ได้คิดเลย
เออปั๊มน้ำแทงน้ำก็จัดให้เลย
อ่า ใช่ครับ
ไม่ต้องมาคิดเงินลูกค้าเพิ่ม
ถูกต้อง
ไม่ต้องคิด
อ่า
ให้เลย
ครับ
เออติดให้ไปเลยราวสแตนเลสเราก็ให้ไปเลย
ใช่ ก็มีให้ ใช่ครับ
ไม่ได้คิดเพิ่ม
ถูกต้อง
ระยะทางจากไกลจากใกล้จะอยู่จังหวัดไหน
ให้ฟรี
เราก็ไม่ได้คิดเพิ่ม
ใช่
เออ เพียงไหน บ่มีค่าดำเนินการไปดูหน้างาน
ไม่มีครับ
ฟรี
อ่า
เสนอแป่นกับฟรี
ฟรี
ถึกตัวไปกระไร
ใช่
<laughs> ไปเมืองฟรีกับมี
<laughs> ไปฟรีมีเยอะ
ไปฟรีมีเยอะกับบ่ได้ว่าอย่าง
อ่า
อ่าแต่เพื่อนให้ให้ไปเมืองเขาอะไปเมืองที่ให้ไปดูไปสำรวจไปอะไรให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แบบฟรีไม่ได้คิดเพิ่มอีก
ครับแนะนำอะไรได้อีก
ทำให้ฟรีเออ
อืม
ออกแบบโดยวิศวกร
ใช่ครับ
คำนวณตั้งแต่โครงสร้างฐานรากขึ้นไป
ฐานราก จนจบงานเลย
ใช่แล้วก็มีเข้ามาดูแลให้เข้ามาดูแลมา
ครับ
control ให้ช่างก็เป็นช่างของเราเนาะ
ตลอดการก่อสร้าง
ใช่
อ่า
ไม่ได้คิดเพิ่ม
ครับ
ไม่ได้คิดเพิ่มเลยมาเอาบันไดสามขั้น
ใช่ครับ สามขั้นแต่ว่าบันไดอันนี้ลูกนอนจะอยู่ที่สี่สิบเซน
อ่า อ่า
อ่าใหญ่พิเศษ
กระเบื้องแม่ก็แม่ก็เลือกเป็นสี่สิบ
ใช่ครับ
เนาะไม่เกี่ยวเลือกเป็นสี่สิบอยู่ประเทศอะไรนะ
ใช่ อยู่เยอรมันครับอ่าเยอรมัน
เยอรมัน เยอรมันสวีเดนเอาให้หมดเนาะแม่แกอยู่เยอรมัน
ใช่ครับ เยอรมัน
ส่งเงินมา
ใช่
แม่เป็น เอฟ ซี
แม่เป็น เอฟ ซี
ขอบขอบคุณแม่หลายแม่ขอบคุณหลายๆแม่
ครับ ผมครับ
มีมูอีกบ่
ติดต่อกันเข้ามาได้เผื่อแม่ได้เผื่อแม่ได้ของแถมเพิ่ม
เออเออไม่เป็นไรแม่แกเป็น เอฟ ซี จริงๆแล้วเราก็จัดบ้านให้แม่ผมมั่นใจเลยว่าหลังนี้แม่ผมผิดหวังแน่นอน
<laughs> ครับ น่ะ
สวย
สวย
ให้มาดูเลย
ครับใช่
ให้ไปดูหลายๆที่แล้วก็มาดูหลังนี้ของแม่
ใช่ครับมาเทียบได้เลย
เนาะ อันนี้เป็น
ระเบียง
ระเบียงต่อเนื่อง
ครับ
อ่าหรือเรียกง่ายๆภาษาบ้านเราต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องสลิต่อเนื่องอันระเบียงเนาะเท่าไหร่เว้น
อ่า ครับ ใช่ ขนาดสองเมตรคูณหกเมตรยาวตั้งแต่ตรงที่กล้องยืนยาวมาถึงนี่เลยหกเมตร
อ่า สองคูณหกเมตรก็คือยื่นออกไปนี่สองเมตร
ครับผม ใช่
เนาะขนาดแคบไหมไม่แคบ
ไม่แคบ
ใส่ได้
ใช่ครับ
ถ้าเมตรห้าสิบก็จะเริ่มฟิตแล้ว
จะฟิตหน่อยแต่สองเมตรพอดี
อาแต่สองเมตรก็นั่งสบาย
ถูกต้องครับ
อันนี้ร้านเท่าไหร่นะ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นบาท
ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นโคตรคุ้มเลย
อ่า ใช่ครับ
อ่า กระเบื้องของม้านั่ง
ใช่ครับ
เลือกได้
เลือกได้
อ่าเราเลือกได้เสาเราเลือกได้
ใช่ครับ เลือกได้หมดเลย
อันนี้แถม
ฝ้าหลุมเราให้
เฮ็ดไห้เลย
ใช่
ปกติอาจจะปิดเรียบก็ได้แต่
ครับปิดเรียบก็ได้
เราอยากให้บ้านสวย
มีมิติมากขึ้น
อ่าอยากให้บ้านลูกค้าสวยเขาก็เฮ็ดไห้เลยเฮ็ดไห้ซื่อๆนี่
อ่า ครับ ใช่
สองหลุม
อ่า
มีระเบียงกับ
แล้วก็ห้องโถง
อ่าห้องโถงอันนี้ปลั๊กไฟหมูกระทะ
ครับผม ปลั๊กไฟมีให้
หน้ากากสีขาวเพื่อความโดดเด่น
ใช่ครับ
ย่านหาบ่พอขาวสีดำนี่
แต่ สวยงามสวยงาม
<laughs> นี่
อ่า
มา มาด้านหน้า
ประตูไม้
ประตูไม้
ครับไม้จริง
ราคาที่หกหมื่นหกมีใครให้มากกว่านี้ไหม
อ่า
นี่อันนี้หกหมื่นหก
ครับหกหมื่นหก
คือเราคืนเงินให้
คืนค่าประตูอลูมิเนียมให้
เนาะ ใช่แต่ถ้าแม่แจ้งเปลี่ยนตั้งแต่ตั้งแต่
แรก
ดีไซน์ตั้งแต่ออกแบบเนาะเราก็ไม่ได้คิดเพิ่มอะไร
ครับ ใช่ครับใช่
เนาะ อันนี้สามารถแจ้งได้แจ้งได้ประตูไม่ห่างงามนะ
ถูกต้องครับ สวยเลย
ตัวจริงสวย
สวยครับ
ดูตัวจริงแล้วค่อยซื้อประตูนี่มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่ต้องเห็นเห็นของจริงก่อน
ใช่ เห็นของก่อน
เพราะว่า หลายคนที่ไปซื้อแล้วบิดเบี้ยวแตกลายเนาะ
ใช่
แหมมันต้องแบบแม่นี่
ครับ
สวยอันนี้
สวยงาม
ถ้าสมัยนะแม่หรือพี่นุ่มนี่
เออแม่กับพี่นุ่มช่วยกันเลือก
เออว่าอยู่ทำไมทันสมัยจังอ่ะมาเข้ามาชมข้างในเปิดเข้ามาเจอห้องรับแขก
อ่า ครับ
นี่กว้างอีหลีห้องรับแขกเนี่ย
อืม
บอกเลยร้านราคา หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเนาะล้านบาท
ใช่ครับ
ล้านเจ็ดแสน เดินเข้ามาเจอห้องรับแขกกว้างๆอย่างนี้เลย
ใหญ่มาก
เนาะ
ครับ
บ้านหลังนี้ขนาดเท่าไหร่เว้น
สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ห้องโถงจะอยู่ที่ห้าคูณหกเมตร
นี่
ห้า
ห้าคูณหกเมตร
ถูกต้องครับ
ห้าคูณหกเมตรกระเบื้องเป็น
หกสิบคูณหกสิบ
กระเบื้องลายไม้ขนาดหกสิบคูณหกสิบ
ใช่ครับ
เลือกได้แม่แล้วแบบ โอ้เรามักลายใหม่เนาะเราเอาเลยเข้ากับ
สวย ประตู
ประตูแกพอดี
ใช่ครับ
บัวกันเปื้อนเราก็
มีให้
มีให้
ถูกต้องครับ
กระเบื้องเราก็ราคาสูงนะ
ครับ
กระเบื้องราคาสูงเป็นเบื้องจานิโต้นะ
ใช่
บัวกันเปื้อนเราก็แถมให้เนาะประตู
แถม
เข้ากันเลยกับกระเบื้องพื้น
กับลายไม้
เออเข้ากันเลย
ใช่ครับ
ส่วนผนัง เหมือนเดิมนะเว้ยนะผนัง
ครับ สกิมให้
สกิมให้เนียนอย่างนี้เลยดู
เนียนกริบเลย
เนียนเลย
ใช่ครับ
เงาเลยเนาะสีก็เป็นสีอย่างดีคุณภาพสีสิบห้าปี
ใช่ ครับผม
นี่เนียนๆอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
เนาะส่วนผนังฝั่งนี้อ่ายังมีผนังอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า ผนังผนังทีวี
อ่ามีผนังอีกฝั่งหนึ่ง
ผนังทีวี ครับแกจะปูเป็นกระเบื้อง
ช่างต้องฝีมือนะ
ฝีมือ
สวยนะ
ครับ
เป็นปูกระเบื้องอันนี้เป็นงานเพิ่ม
ครับ งานเพิ่มแล้วก็ตัดด้วยคิ้วทอง
เนาะ ตัดด้วยคิ้วทองสวย
อ่าตัดด้วยคิ้วทองใช่ครับ
สวยมากเลยน้อง เนาะ ส่วนสีบ้านเป็นสีเหมือนสีครีมนะเบนเนาะสีครีมอ่าไม่เข้มมากเนาะ
สีครีม ครับจะสว่างสว่างหน่อย
ส่วนฝ้า
ครับ
สูงเท่าไหร่เว้นเนี่ยสามเมตรยี่สิบนะ
ฝ้าสามเมตรยี่สิบถ้านับจากหลุมสามเมตรยี่สิบครับ
อ่าถ้าตรงกลางนี่ประมาณสามเมตรยี่สิบเนาะ
อ่า ถูกต้อง
ก็มีสามเมตรละ
ใช่ครับ
บวกลบนิดหน่อยเนาะ
แน่นอน
ฝ้าหลุมตรงนี้เราแถมให้พร้อม
แถมให้
ไฟ
ดาวไลท์
ไฟซ่อน
ถูกต้อง
อันนี้แถมให้ไม่ได้คิดเงินเพิ่มเนาะในกล้องไม่รู้กระพริบไหมนะถ้ากระพริบคือตัวจริงมันไม่ได้กระพริบนะ
ครับ อ่า ไม่กระพริบนะ
มันนิ่ง
อ่าใช่ครับ
เออมันนิ่งดาวไลท์เรามีให้
ถูกต้อง
ฝ้าเราก็เป็นฝ้า เป็นฝ้า
ตาช้าง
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 <laughs> เป็นแผ่นตาสร้างเนาะ
ครับ
ประตูหน้าต่าง
อลูมิเนียม
เออเรา อย่างนี้เลยบานสี่บานสี่แล้วก็นี่เนาะ
ใช่ครับ มันคู่
รอบทิศทางเห็นโล่งๆเลย
ใช่ครับ
โล่งๆเลยแต่มุ้งลวดเราไม่ได้ได้แถมนะ
ไม่ได้แถม
เราไม่ได้แถมอันนี้เป็นงานเพิ่มเพิ่มเติมเนาะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่หนึ่งก่อนอ่า
ครับ
ห้องนอนที่หนึ่งอยู่ฝั่งนี้
อ่า
อ่า
ห้องหน้าบ้าน
ประตูเปิดเข้ามาก็เป็นห้องนอนเลยเนาะ
ครับ
ห้องนอนห้องที่หนึ่งอันนี้เป็นโซนหน้าบ้านประตูแกสวยนะ
ครับ ออกขาวๆครับ
เออออกขาวๆเนียนวงกบก็สีขาว
ถูกต้อง
ลูกบิดก็เป็นก้านโยก
การโยก
สวยรุ่นใหม่น่าจะพี่นุ่มเนาะหรือแม่หรือแม่ว่าแน่เลย
ใช่ครับ ใช่พี่นุ่ม พี่นุ่มกับแม่ช่วยกันเลือก
ช่วยเลือกนะสวยนะ
อ่า ครับ
อ่ะห้องนี้ขนาดเท่าไหร่เว้น
ขนาด สามจุดห้าคูณสามจุดห้า ครับห้องนี้
สามจุดห้าคูณสามจุดห้าเมตรเป็นขนาดมาตรฐาน
ถูกต้อง มาตรฐาน
เนาะที่ห้องอัน
ครับ
เห็นอยู่กับขนาดนี้เป็นขนาดมาตรฐานอันนี้คือหน้าต่าง
ครับ หน้าหน้าบ้าน
โซนหน้าบ้าน อันนี้หัวเตียง
ใช่ครับ
หัวเตียงเราจะติดเป็นบานเล็กสองบาน
ใช่
อ่าเป็นบานผลักให้เนาะมีโคมไฟ
เป็นบานผัก มี
มี
ผนังสกิม
ผนังสกิมให้
ครับปลั๊กไฟแกขอเพิ่ม
ปลั๊กไฟมีให้ครบทุกอย่างวัสดุเป็นอย่างดีทั้งหมดเนาะปะ
อ่า ใช่ครับ อย่างดี
ห้องที่สองก็อยู่ข้างกันตรงนี้เลย
ใช่ครับ
อ่า ประตูเหมือนเดิมนะเว้ยเนาะ
ใช่ครับเหมือนกัน
เหมือนกันห้องเมื่อกี้ไป
ถูกต้องครับ
เข้าไปชม
นี่
อ่า ห้องนี้ขนาดเท่าไหร่เว้ย
สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เท่ากับห้องเมื่อกี้เลย
ห้องเท่ากัน
ใช่ครับเท่ากัน
ผนังสีเดียวกันบนเพื่อนสีเดียวกันหมดเลยแล้วก็หัวเตียงเหมือนเดิม
ใช่ครับ เหมือนกัน
เราติดไว้เป็นบานเล็กสองบาน
ใช่ครับ
เนาะเผื่อก็จะมีติดรูปติดหิ้งพระ
เผื่อมีวอลเปเปอร์มีอะไร
บิวตรงส่วนกลางหัวเตียงเนาะ
ครับ
ไป อ่ะ
ห้องนอนใหญ่
ห้องนอนที่สาม
ใช่ครับ
ห้องนอนใหญ่เลยเว้ย
ห้องนอนใหญ่อันนี้ห้องนอนใหญ่
อ่ะห้องนอนที่สามเป็นห้องนี้
ครับ
ก็เหมือนกัน ประตูเหมือนกันนะ พื้น
ครับ
ตัวเดิม
ตัวเหมือนกันทั้งบ้าน
ลายไม้บ้านเลยขนาดหกสิบคูณหกสิบ
ครับ ใช่
หน้าต่างก็มีสองชุด
สองสองสองด้าน
สองฝั่งเนาะเป็นหัวเตียงแล้วก็เป็นบานคู่
ใช่ครับ ครับ
ตรงนี้โคมไฟก็มีให้
ครับ
แต่ห้อง
ขนาดห้องขนาดห้องนี้อยู่ที่ สี่จุดห้าคูณสามจุดห้า
เออห้องใหญ่
ห้องใหญ่
ใหญ่ขึ้นมาอีก
ใช่ครับ
โล่ง
อ่า
อ่ะตัวนี้จะเป็นห้องน้ำอันนี้ก็เป็นบานเลื่อนแม่แม่ขอเป็นบานเลื่อนเนาะ
ห้องน้ำครับเป็นบานเลื่อน ใช่ครับ ใช่ครับเป็นบานเลื่อน
แม่แกอาจจะเดินลำบากหน่อย
รถ รถเข็นหน่อย
แกก็กลัวว่าแกอาจจะได้ใช้วีลแชร์หรือเปล่าหรือหรือได้ใช้อยู่
ใช้อยู่ครับ
ใช่ไหม
ใช้อยู่
นี่อันนี้ก็เปิดเข้ามาจะเป็นห้องน้ำมันมีประตูสองฝั่งนะ
ใช่ครับ ใช่ ประตูสองฝั่ง
ออกไปอันนี้ก็ห้องรับแขก
ใช่ครับ
เนาะ อ่ะห้องนี้ขนาดเท่าไหร่เว้น
ขนาด สองคูณสามจุดห้าครับ
อืมขนาดสองคูณสามจุดห้าเมตร
ใช่ครับ
กว้างเลยล่ะบ่
กว้าง
บ่แคบ
ใช่
อ่าเป็นขนาดพอดีกระเบื้องพื้นสีขาวขนาดสี่สิบคูณสี่สิบกันลื่น
ครับ ถูกต้องครับ
อันนี้แม่ไม่ลด step นะเพราะว่า
ครับไม่ลด step แต่เป็น slope
ใช่จะเป็น slope ให้เพราะว่าแม่อาจจะมีรถเข็น
อ่าเป็น slope ลง รถเข็นอาจจะไม่สะดวก
แล้วก็ ข้างใน
ครับ
มีม้านั่ง
ข้างในมีที่นั่งแล้วก็ช่องสบู่
เออมีที่นั่ง แล้วก็มีช่องสบู่ให้ตกแต่งหลังโซนอาบกระเบื้องเลือกได้
ครับ เลือกได้
มีสาม
ใช่
ดี ออกแบบให้เนาะ
ใช่ครับ
ว่าจะเอาแบบไหนแม่จะแม่ต้องการ อ่ามานั่งเราก็เพิ่มให้ได้ช่องวางสบู่เราก็เพิ่มให้ได้เนาะ
แจ้งได้ ครับ
เหมือนเดิมเรามีช่องระบายอากาศ
ระบายอากาศ
ให้ความร้อนเข้ามา
ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นการลื่นนะ
กันเลื่อน
เนาะมีที่แขวนผ้าให้
ที่แขวนผ้า ครับ
อันนี้เราจับแม่จะเพิ่ม
เราจับเพิ่มเพิ่มมา
เนาะ อันนี้เพิ่มมาเพราะว่าแม่ลุกยากลุกยากอ่า
ครับ ใช่ครับใช่
อันนี้ก็สุขภัณฑ์
มีให้
นี่มีให้อย่างนี้เลย
หมดเลยแล้วก็
บางตัวอาจจะเป็นส่วนต่างเนาะ
ครับแม่ขอเพิ่มเป็นปลั๊กปลั๊กเอาไว้เป่าผม
อ่า
เป็นได
ปลั๊กไฟแต่เราก็มีฝาครอบกันน้ำให้
ใช่ครับ
เนาะมีฝาครอบกันน้ำปิดให้
อย่างดี
ไป เรียบร้อยอันนี้ออก
ออกทางนี้ได้
ออก ไอห้องรับแขกได้นะผมออกฝั่งนี้ได้ไหมนี่
อ่า
นะเราออกมาฝั่งนี้ก็ได้
ครับ
เนาะ
มาได้นี่ห้องครัว
ห้องต่อไปห้องครัว
ครับ
เดี๋ยวดูตัว ประตูประตูกันน่ารักอีกแล้ว
ครับ
มอดดีเลยประตูเนี่ย งามดี
สวย
เลือกได้มีหลายแบบ
ใช่ครับ
แต่ละหลังที่ดูมาไทย เอฟ ซี เมืองมาแต่ละหลังสวยทุกหลังนะ
มีหลายรูปแบบ
เออไม่หลายรูปแบบเลือกเอาอันนี้ก็ทำให้บ้านปลอดโปร่ง
ใช่ครับ โป่ง
เออไม่ไม่ทึบมองไปก็บ้านโล่งเนาะ
ใช่ครับ
มา
นะ
อ่ะขนาดเท่าไหร่เว้นห้องครัว
สามจุดห้าคูณสามจุดห้าครับในห้องนี้
สามจุดห้าคูณสามจุดห้ามันมีตรง
ครับไม่ไม่รวมตรงนี้
มันมีซอกตรงนี้ด้วย
ใช่ตรงนี้เมตรหนึ่ง
อืม เมตรหนึ่งอีกเมตรหนึ่งประมาณหนึ่งเมตรคูณสามจุดห้าเมตรเอาไว้วางเครื่องซักผ้าเนาะ
ใช่ ใช่ครับ เครื่องซักผ้าทำไว้ให้เรียบร้อย
วางเครื่องซักผ้าอันนี้ก็แจ้งไว้ได้อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นตู้เย็น
ครับ ตู้เย็นดีไซน์กันไว้แล้วคือตรงนี้จะวางตู้เย็น
อ่าวางตู้เย็นเราก็จะเตรียมปลั๊กไฟให้
ใช่ครับเตรียมปลั๊กไฟ
อย่างนี้เลย มีปลั๊กไฟให้เคาน์เตอร์เราก็ทำให้
ครับ ทำให้
เนาะ
เราให้ฟรีสามเมตร
สามเมตรอย่างเนี่ยน่าจะประมาณสามเมตรแล้วเป็น
แต่ว่า อันนี้ สามจุดแปด เมตร
สามจุดแปดเพิ่มขึ้นมาอีกแปดสิบเซน
ครับ ใช่ สามจุดแปด เมตรอันนี้
เนาะ ก็บานซิงค์เลือกได้
เลือกได้ครับ
ซิงค์ล้างจานก็เลือกได้
เลือกได้
เนาะมีราคาให้กระเบื้องเลือกได้กระเบื้องแม่สวยอีกแล้ว
สวยครับ
แม่เขียวนี่เลือกกระเบื้องขาวแม่เขียว
ใช่สะอาดไม่เขียว
แม่เขียวสวยทุกตัว
ใช่ครับ
สวยทุกตัวผมอยากให้เขามาดูบ้านแม่มากเลยนะสีบ้านแกนี่น่ารัก
ใช่ ครับฮูดก็สีขาวสวย
สวย สวยสวยสวย
ครับ
ไอ้นี่ก็กันเปื้อนอันนี้
กันเปื้อนปกติเราให้หกสิบเซนแต่อันนี้เก้าสิบเซน
อืม
อันนี้เก้าสิบเซนเป็นงานเพิ่ม
เออนิดหน่อย
ครับนิดนิดเดียวใช่ครับ
นิดหน่อยอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นซอกเอาไว้เก็บ
เอาไว้เก็บเครื่องซักผ้าเก็บของได้อ่า
เครื่องซักผ้า เนาะเป็นเก็บของอันนี้เรายังไม่เก็บกลับเนาะ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้เป็น
อันนี้อันนี้เป็นของเจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
ของเจ้าของของเจ้าของบ้านใช่ไหมนี่
ครับ
อ๋อของแม่
เจ้าของบ้าน
อันนี้เป็นหลังบ้าน
ครับ
นี่เราก็มี ระเบียงน้อยให้แล้วก็บันไดทางลง
ใช่ครับมีปลั๊กให้อีกสองจุด
เนาะแล้วก็มีปลั๊กไฟ
ครับ
สองจุด
ใช่
ไปหมดแล้ว
ครับ
เรียบร้อยไป ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่ออ่า
ครับ ครับครับ
พ่อซื้อพ่อหยังครับ
พ่อพูนครับ
พ่อพูน
ครับ
พ่อพูนนี่เราเป็นพี่ชายของแม่เขียว
ครับ
อ่าแม่เขียวเป็นเจ้าของบ้าน
ครับผม
ตอนนี้แม่เขียวอยู่
เยอรมันครับผม
เยอรมัน แม่เขียวเราส่งเงินมาเฮ็ดบ้านแต่ว่าเราก็มาเมืองเองล่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ช่วงแรกเราก็มาเฮ็ดมาเฮ็ดมาเมืองเองที่นี่ช่วงหลังแม่เราก็ไปแล้วก็พ่อเป็นพี่ชายบ้านอยู่ติดกันเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
เมืองแทน
ครับ
บัดนี้ ถึงมาถามพ่อ พ่อเห็นบ่ว่าแม่เราเอาบริษัทใดมาเฮ็ดบ้านเทื่อแรก ฮู้จักบ่
ก็ บ่ครับ
บ่ฮู้เลยจักแม่นไผ
ครับ
มีบ่รอนี่แบบ ยกเสาแล้วหรือว่ามาเซ็นย้ายแล้วไปเลยมีบ่
บ่
จะผู้รับเหมาไปเลยมีบ่
บ่มีครับบ่มีส่วนมากเขาสิจ้างสร้างตามหมู่บ้านครับ
บ่มี โอ้หนีบ่ได้บ้านอยู่นี่
ครับ ครับ <laughs>
<laughs> บัดนี้ พ่อเห็นว่าแม่เราออกบริษัทมาเป็นจังไดเป็นห่วงบ่ย้านบริษัทเขาไปจังซี่มีย้านบ่
ผมบ่เคยย้านครับเพราะว่าบริษัทนี่ผมมั่นใจครับ
มั่นใจเลยเนาะ
ครับ ครับ
บ้าน คือว่าเราสิเฮ็ดบ้านบัดนี้บ้านออกมาเป็นจังไดพ่อ
พอใจครับ
แม่ แม่ระวังได
พอใจครับ
บ่
ครับ
เรามัก
มัก เพราะว่าเปลี่ยนอะไรทุกสิ่งอย่างนี่ ลูกสาวเบิดครับ
เปลี่ยนอ๋อเพิ่นเพิ่นกับพี่หยังก่อนพี่อะไรนะเว้น
พี่นุ่ม
พี่นุ่มอยู่กับพี่นุ่มเป็นลูกสาว
ครับลูกสาว
ช่วย ซอยกันเลือก
ครับผม
พ่อกับเมืองแย่งให้มีสร้างเขาบ่เขาเฮ็ดถึงขั้นตอนได้แล้วจังซี่เนาะพ่อ
ครับ โทร
อ่า
โทรมาถามผมว่า ตอนนี้ฮอดไสแล้วฮอดไสแล้วสร้างจั่งใดเฮ็ดจั่งใด
อ่า
เออก็เฮ็ดไปตามนั้นล่ะว่าซั่นดอกผมก็บอก
อ่าถึงไสแล้ว
ครับ
เฮาเฮ็ดจักเดือนพ่อ
มันคันนับจากเดือนมีนามามันจากเดือนนะครับห้าเดือนสี่เดือนเตีย
มีนะเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหามื้อนี่
สิงหาหาก็เริ่ม
เกือบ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 หา
ต้นต้นเดือน ครับ
เนาะ
ประมาณประมาณนี้ครับ
สี่เดือนครึ่งอยู่ประมาณสี่เดือนครึ่งก็ถือว่าเร็ว
ครับ ครับผม
ถือว่าเร็วอยู่ บ้านออกมาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่อยากให้แม่เห็นตัวจริงแม่กลับก่อนก่อนจะเสร็จเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
กลับก่อนจะเสร็จนิดเดียว
ถ้ามา
ตอนนี้
มาเที่ยวนาเนี่ยมาได้โดนครับ
อ่าได้อยู่แล้ว
เออประมาณห้าเดือนกว่าๆหัวน้ำมอครับ
บ้านเฮาบ้านหยังก็พ่อเนี่ย
หัวหน้าหมอ
หัวหน้ามอ
ครับผม
อำเภออำเภอ
อำเภอหนองนาคำ
หนองนาคำ
ตำบลกุดธาตุครับ
กุดธาตุอยากให้เขามาเมือง
ครับ
ใช่ครับ
อยู่นี่เพราะบ้านหลังเนี้ยสวยมาก
ครับ
งานข้างในเราแม่ค่อนข้างแบบเนียนเนาะพี่เนาะเนียนสวย เนาะเอาเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อเนาะ
ครับครับครับ
จะ ถูกใจแม่
ครับครับ
พ่อก็โอเคทีมสร้างทีมสร้างบางเดสู้กับเบื้องบางเดเจ๋ว
ครับผม ดีดีทุกท่านครับดี
คอแข็ง
ครับ <laughs> โอ้ยจนจนได้เขาน้ำเจียแล้วผม
บักข้านี่ เอา แข็งทุกชุด
ครับ
อ่าอย่าไปเลงกับมันนะพวกนี้แม่นว่าพ่อเขาไว้รุ่นเนาะพ่อเท่าใดก่อนพ่อเท่าใดก่อน
เจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดสิบสองโคตรแข็งแรงเลย พ่อแข็งแรงอีหลีเอาขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ครับผมครับผม
ก็สัตว์เดียวก็ขออวยพรพ่อ
ครับ
ไปฮอดแม่น้ำทางเยอรมันขอ
ครับครับ
ใช่ครับ
ให้พ่อให้แม่นะครับพี่นุ่มเนาะให้อยู่บ้านห้องเย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมีความสุขหลายๆแข็งแรงแข็งแรงนะพ่อเด้อ
ครับ ครับครับ ครับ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 ผม
ขอบคุณครับ เอา
ครับ
เสร็จเรียบร้อยนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์ นะครับหรือว่าถ้าเข้าไปในเพจการินบ้านสวยก็ได้นะครับเรามีให้ชมทุกแพลตฟอร์มเราเห็นเนาะ
ใช่ครับ
ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้หรือเข้าไปที่ออฟฟิศของเราก็ได้
ใช่ครับ
เนาะติดต่อทักข้อความมาก็ได้นะครับเนาะเอาเสร็จเรียบร้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ
ครับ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 